อืม หมูแทบไม่ต้องออกแรงอ่ะ หมูนุ่มมากอ่ะหมูฉีกได้เลยเป็นไงรสชาติครับ
หืม อร่อย
ครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมใน อี พี ที่สามแล้วนะครับ วันนี้ผมจะทำเป็นเมนู ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวนะครับผมโดยใช้หม้ออบลมร้อนเหมือนเดิมวิธีทำจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผม วันนี้พบกับผมใน อี พี ที่สามกับกอล์ฟกระแดะทำหรือว่าพ่อครัวหัวกรวยนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมไปได้ นี่ครับซี่โครงอย่างสวยเลยนะครับผม ผมจะทำเป็นเมนู ซี่โครง แบบอบครับ หมูบาร์บีคิวครับผม วิธีทำจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม นี่ครับตอนนี้ครับ น้ำเดือดๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรานำหมูเนี่ย ต้มเข้าไปในหม้อครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ทำการต้มไฟอ่อนๆเนี่ยครับประมาณสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงครับผม ถามว่าทำไมต้องต้มนะครับที่ต้มเพื่อให้มันนุ่มนะครับเวลาแบบทำเป็นแบบอบบาร์บีคิวแบบว่าเราจะแบบกินให้มันแบบง่ายๆครับผม
การทำน้ำซอสบาร์บีคิว ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำผึ้ง ผงปาปริก้า พริกไทยป่น น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย ขั้นตอนนี้เราก็เคี่ยวให้น้ำตาลมันละลายนะครับผม เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ พอเราเคี่ยวจนเข้าดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซอสไปราดที่หมูกันครับผม รอติดตามนะครับ หมูที่ต้มมาตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับผม
หมูที่เราต้มมาหนึ่งชั่วโมง เราก็ทำการเอาฟอยล์รองนะครับเดี๋ยวผมจะห่อฟอยล์ครับ
นำน้ำซอสมาทา เพื่อที่เราจะเอาไปอบ ที่ได้ยินฮืนฮืนฮืนไม่ต้องตกใจนะครับ แถวบ้านผมมีคนเล่นเครื่องร่อนทารามิเตอร์ครับ
นี่ครับแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งครับท้ายครบทั้งสองด้านเลย
ทำการเอาฟอยล์ห่อนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าหม้ออบกัน ผมใช้เวลาอบ สี่สิบห้า นาทีนะครับผม ไฟ สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสครับ
ระหว่างที่รอหมูสุกนะครับผม เหมือนเดิมครับกินน้ำเย็นๆรอฆ่าเวลาไป ตอนนี้ก็ครบเวลา สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดให้ดูนะครับ ผมจะทาซอสอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ทาเพื่อให้หมูมันซึมเข้าเนื้อ มาแล้วครับ แต่ผมจะแกะให้ดูนะครับ โอ้กำลังร้อนๆ ฟันขึ้นเลยนะครับผม ร้อนๆ สวยๆเลยครับ ทำการทาอีกสักหนึ่งรอบครับผม เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบ ทาให้ทั่วๆเลยครับผม ให้ฉ่ำๆไปเลยครับผม จะได้ซึมเข้าเนื้อครับ
หลังจากนั้นนะครับ ผมจะยกหมูไปใส่หม้อนะครับผม โดยการที่ผมเปิดฟอยล์ออกนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย วางลงไปเลยครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะทำการอบต่ออีก สิบห้า นาทีนะครับผม เดี๋ยวก็จะได้รับประทานแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอทำการจัดใส่จานก่อนนะครับผม ใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฟรนช์ฟรายผมอาจจะสีแบบกระด้างกระด้างหน่อย เพราะว่ามันเป็นเฟรนช์ฟรายแบบว่าใช้หม้ออบไงครับเลยเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวทำการชิมให้ดูนะครับ อืม มันแทบไม่ต้องออกแรงอ่ะ มันนุ่มมากอ่ะ หูฉีกได้เลย อืมเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะครับผม อืมร้อน โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ อื้อหือ น้ำซอสลงตัวมาก อืม โอเคครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเราชิมครับ อ้าว ทีมงานแก้มครับ ชิม เอาเต็มเต็มคำเลย กินหมดคำเลย เป็นไง
อืมอร่อยนะกินแบบๆก็อร่อย
อืม ยอดครับผม อืม เป็นไฟด้วย อืม เป็นไงรสชาติครับ
หืมอร่อย
อืม
เอาอีก
เอาอีก เอาอีกชิ้นหนึ่งครับ โอเค
เอาตรงนี้ดีกว่า
ร้อนเหรอ ฉีกแล้วครับ
ใช่
มันคืนมันก็แสงหมดพอดีนะครับผม นี่ครับ มันก็เป็นหน้าตาประมาณนี้ เสียดายแสงหมดก่อนครับผม นี่ครับผม ผมชิมให้ดูแล้วกัน อือหือ อื้อหือ นุ่มมากครับ ใช้ได้เลยครับเพื่อนๆ อืม น้ำซอสลงตัวเข้าหมดทุกอย่างเลย อร่อยมากๆครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับ ที่ติดตามผม คลิปนี้เป็น อี พี ที่สามของผมแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอผมใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ